เบิ่งว่าสิคุบถืกหรือบ่ถืกนั่นนะครับ พี่น้อง คันแม่นหมานก็คือสิได้นะครับ แต่ว่าคันบ่หมานนี่ก็สิคือเก่าครับพี่น้อง คุบหลุยแหละครับ เอาเบิ่งกัน ลุ้นกันนะครับพี่น้อง ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับ โตงามนะครับ โตใหญ่ อันนี้ครูบา ก็ต้องถือโอกาสกราบงามๆ สวัสดีอีกรอบนะครับ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องผม พบพ้อกันอีกแล้วครับ เหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้อง หาอยากหากินครับ เป็นหยังจารย์วูจั่งบ่ได้ลงคลิปกลางเว็นพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าคาเฮ็ดการเฮ็ดงานครับพี่น้อง ยากนำการนำงานครับ กลางคืนนี่แหละครับ หาอยากหากินคือเก่าครับพี่น้อง ไต่เขียดครับ <laughs> ไต่เขียดครับพี่น้อง มื้อนี้เห็นโตแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือโตเขียดโม่นะครับ โม่เป็นโม่นะครับพี่น้อง สองตัวซ้อนนะครับ อยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในหลืบนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นแต่ตาน้อยๆ ครับนั่น ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี่ครับ สองตัวนะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่หลืบนั่น ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ครับพี่น้อง เอา จับเรียบร้อยครับพี่น้องผม เขียดโม่นะครับพี่น้อง หาเก็บเขียดโม่ครับ เอา บรรจุภัณฑ์กันนะ เอา คือเข้ายาก เรียบร้อยครับพี่น้อง ได้อีกแต้มแล้วนะครับ อุ้ย สามครับพี่น้อง อุ้ย นึกว่าสองครับ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องผม อุ้ย มาอยู่สามตัวจุ่มกันเลยครับ แจ๋วครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งอยู่ในหลืบนี่นะครับพี่น้อง เอ้า คุบ อุ้ย ได้จก <laughs> เอ้ย นี่ครับพี่น้องผม เป็นเขียดโม่นะครับพี่น้อง แจ๋วบ่พี่น้อง เอา เรียบร้อยครับผม สามแต้มแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ย จุ่มกันอยู่เลยนะครับพี่น้องผม มีอีกบ่เนาะแบบนี้พี่น้อง อยู่หม่องเดียวนี่สามตัวเลยครับ แย่งมาเบิ่งหันพี่น้องเอ้ย แย่งมาเห็นตาตัวเดียวครับ แต่ว่ามาฮอดมีสามตัวเลย มันเป็นก้อนขี้ไถนะครับ ไฮ่นาก้อนขี้ไถนะครับ เพิ่นไถหุดไถแปไว้นะครับ โอ้ ไถดะ เพิ่นว่า ก็เลยได้เวลาออกล่าครับพี่น้อง หาไต่เขียดครับพี่น้องผม หาอยากหากินตามวิถีคือเก่าละพี่น้อง กลางค่ำกลางคืนนะครับ กลางเว็นก็เฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ยากครับ ยากทำงานแล้ว บ่พอครับ กลางค่ำกลางคืน หาไต่เขียดคือเก่าครับพี่น้อง หาอยากหากินคือเก่านั่นแหละ ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้อง เพื่อพ้ออีกนะครับ สิบ่แม่นไต่ตาละบุเห็น ย่านแม่นไต่หาโตโลดก็บ่จักพี่น้อง พุ่นทางพุ่นก็มานะครับพุ่น แม่บ้านนะครับ แม่บ้านมานำมื้อนี้ จักสิหมานบ่หมาน พรานโต้ยขอลาเพิ่นหนาวว่าซั่นเพิ่นว่า ไปครับ ลุ้นกันต่อไปพี่น้องผม ว่ามันสิได้อีกจักโตสองโต พอได้ป่นง่ายบ่ซั้นเด้ ความหวังนะครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง แยงเห็นตานะครับ มาแต่ไกลๆ พี่น้อง โอ้ย อยู่ในหลืบ อยู่ใต้หลืบก้อนดินก้อนนี้พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง นี่ครับพี่น้องผม นี่ครับ งัดขึ้นกัน นี่พี่น้อง โอ้ย ได้หม่องลี้ดีดีครับ คุบ อุ้ย ลุย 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 โอ้โห โอ้ย พี่น้องผม ต่อหน้าต่อตาเลยว่าหั่น อุตส่าห์เห็นคักๆ ไงดินขึ้นมาแล้วอย่างดี คุบหลุยครับ คุบหลุย น่าอาย อายพี่อายน้องอยู่ดอก แต่ว่าก็อดเอาครับ โอ้ย ช้ำใจ ไปเอาโตใหม่ครับ เจอฮอดนกพี่น้อง นกครับ นั่นๆๆ อุ้ย บินแล้ว อุ้ย ไปเลย พุ่นๆ ว่าสิจับนกโชว์พี่โชว์น้องเพิ่นอยู่ เก็บเขียดน้อยครับพี่น้อง
ใช่ละ
นี่ นี่ ตัวน้อยอีหลี อุ้ย อุ้ย บ่ให้โอกาสข่อยชัตเตอร์อีกแล้ว นี่ครับเบิ่งอะไร อุปกรณ์การใส่มันจักตัวละเจ้า
มันบ่ได้หลายกว่าเจ้าอยู่
โอ้ ห้อมสิพ่อหมกครับพี่น้อง
นับโตใส่กันบ่
ค่อยๆยอมแพ้เอาคุบปัด โอ้ยดีแท้ๆพี่น้อง เจ้าของน่าสิเป็นผู้ไทยอย่างเดียวก็เอาละงาน
มาได้ นับโตใส่กันเลย
มานับตัวบ่ได้ดอก ก็ถ้าเบิ่งยามจารย์วูมีผลงานผู้เดียวเนี่ยเจ้าของบ่มี
อืม
ไปครับพี่น้อง สิมานำก้นผู้ไต่เขียดหน่อยเจ้าของบ่ได้ดิพี่น้อง สิไปนับแต้มสู่เขามันสิได้เนาะ ไปเฮาลุยเขียดโม่ครับ โอ้นี่เจออีกแล้วครับพี่น้องตัวโตนะครับนี่ โอ้ย พี่น้องผม โตใหญ่ครับบัก โอ้ยพญาเขียดโม่แล้วพี่น้อง สวยงามครับ สังเกตเบิ่งว่าสิคุบถึกหรือบ่ถึกนั่นนะครับพี่น้อง คันแม่นหมานก็คือสิได้นะครับแต่ว่าคันบ่หมานนี่ก็สิคือเก่าครับพี่น้องคุบลุยแหละครับ เอาเบิ่งกันลุ้นกันนะครับพี่น้อง ว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะครับ โตงามนะครับ โตใหญ่ เรียบร้อยครับพี่น้องผม โอ้ย โอ้ย ตัวโตเลยนะครับ เอา เข้าถุง เรียบร้อยครับ เข้าถุงไปอีกแล้วครับเป็นแต้มครับพี่น้อง รู้สึกว่าห้อมสิได้ป่นนะดิพี่น้องมัน ปิ้งดีๆพี่น้องเอ้ยกินกับตำหมักถั่ว ก็สุดยอดคือกันล่ะครับ คันบ่ปิ้งจังบ่เป็นตากินครับ ไผน้อสิพากินดิบพี่น้อง <laughs> เอาไปครับไปลุ้นอีก หาใส่อ้อมง่ายนี่แหละพี่น้อง ว่าสิได้อีกจัก โตสองโตบ่ ไปลุ้นกันครับ สงสัย แต่ว่าก่อนขี้ไถหลายซะเหลือเกิน ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม ผลการผลงานนะครับช่องจารย์วูอีสานสะออนนะครับ ช่องน้อยๆขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องผม สิบ่ลืมพระคุณเลยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับบ่เกิน 2-3 มื้อเจอกันครับ จารย์วูสิไปสัมมนาคุณให้แบบ สุดยอดเลยนะครับ แบบเต็มที่นะครับพี่น้อง ผู้เข้ามาแล้วมื้อนี้มื้อวานอย่าฟ้าวตกใจครับ จารย์วูสิไปหาแน่ๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้ยากการยากงานก็ปานนั้นล่ะ บ่ค่อยได้มีเวลานะครับ หาเฮ็ดคลิปก็ได้มาลงแต่กลางคืนนี่ล่ะพี่น้อง กลางเว็นมาตื่นขึ้นก็ โอ้ ยากนำปากนำท้องพี่น้อง ไปครับ จั่งใดก็ได้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปแล้วอาดลาดครับ เขียดอัน <laughs> พี่น้องเอ้ย พุ้น เห็นแต่หลังตุบงุบตุบงุบไปพี่น้อง ก็ถือว่า <laughs> บ่ประสบผลสำเร็จเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ มันลมมาก่อนครับพี่น้อง บรรยากาศบ่เอาพร้อมนะ เย็นครับ เย็นนี่ก็ลมฮ้อมวีวีมา เขียดก็มีอยู่ครับ แต่ว่าหั่นบ่หลายนะครับ ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง ได้เขียดจักโตหนึ่ง ห้าหกโตครับพี่น้อง ฮอดบ่พอหีบครับ สะสมครับ แต่ว่าของนางงามสักวาลเพิ่นปล่อยไปแล้ว หั่นเขียดน้อย เก็บใส่ขวดมาปล่อยหมดสุดโตพี่น้องผม ใจบุญ ใจบุญครับ แต่ว่าจารย์วูสิเก็บรักษาไว้ เพื่ออนาคตครับ หามื้ออื่นมาอีกก็สิได้คือเก่าล่ะ เติมกันไปอีกโตสองโตก็สิพอหีบตั๊วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่เว้าหลายยายห่าง พาพี่พาน้องมาไต่เขียดครับ ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จครับพี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่าน ทุกท่านยูทูบเบอร์แต่ละคู่ละคนนะครับ ให้มีความสุขความเจริญทุกคู่ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม บ่แก้วครับมื้อนี้ ถ่าเนี่ยครูบา